The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ เป็นรายการที่ผมจัดในทุกวันพุธนะ ก็ยังคงอยู่กับคำถามที่มีคนถามมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง OKR นะครับ ผมคิดว่าไอ้ตัวคำถามเนี่ยอาจจะอีกสักอาทิตย์หรือไม่เกิน 2 อาทิตย์เนี่ยนะครับ ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะหยุดแล้วล่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคำถามมันอาจจะวนเดิมแล้ว เพราะว่าเราตอบคำถามมาทุกสัปดาห์เนี่ยน่าจะเกือบ 16-17 สัปดาห์แล้วนะครับก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวอื่นๆที่ยังมีอยู่นะครับยังมีอีกเรื่องคอร์สออนไลน์เรื่องหนังสือที่ผมไปอ่านเกี่ยวกับ OKR นะครับผมวางแผนไว้แบบนี้ว่า OKR Weekly เนี่ยคิดว่าจะทำให้ครบ1ปีนะครับเพราะว่าทำมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี แล้วก็ปีหน้าอาจจะไม่ได้มีละเพราะว่าไม่งั้นเนื้อหามันก็จะวนซ้ำนะครับเอาล่ะมาเจอคำถามอันแรกวันนี้ครับคือคำถามที่ว่า attitude และก็ skill ของการเป็นผู้นำในการทำ OKR ที่สำคัญคืออะไร ผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกก็คือเขาต้องเชื่อก่อนว่า OKR นั้นน่ะมันช่วยให้กับตัวเขาแล้วก็องค์กรเขาเนี่ยไปข้างหน้าได้ดีนะครับผมว่าความเชื่อว่า OKR มัน work เนี่ยสำคัญที่สุด เพราะถ้าเกิดเราทำอะไรที่เราไม่เชื่อเนี่ยทำยังไงมันก็ไปได้ไม่ไกลหรอกครับคราวนี้พอพูดถึง skill เนี่ยพอมันมีความเชื่อแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า skill ในการเรียนรู้ต้องมีนะเราต้องเข้าใจว่า OKR คืออะไรอย่างถ่องแท้ แล้ว skill สุดท้ายคือ skill ในการโน้มน้าวจิตใจผู้ตามอ่ะคือเราเชื่อคนเดียวมันไปไม่รอดนะเราต้องเชื่อแล้วทำให้คนอื่นเชื่อเหมือนเรา มันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ OKR เนี่ยสอนให้เรากล้าที่จะทำและไม่ต้องกลัวความล้มเหลวนะครับนั้นก็คร่าวๆคงประมาณนี้นะครับคำถามถัดไปคือจะ maintain การทำ OKR อย่างไรให้ยั่งยืนนะ ผมว่าเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน คือตอนแรกเนี่ยอาจจะถ้าเป็นองค์กรใหญ่เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มจากหน่วยงานเล็กๆ ในองค์กรก่อนก็ได้เป็น pilot area เพราะว่าพอเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยมันมีคำถามมันมีข้อสงสัยมันมีอะไรเยอะ ยกเว้นว่าองค์กรท่านไม่เล็กท่านไม่ใหญ่มากนัก จะเริ่มพร้อมกันทั้งหมดก็ได้ แต่ก็มีนะครับองค์กรใหญ่บางองค์กรบอกอาจารย์ไม่เห็นต้องกลัวเลยเริ่มพร้อมกันแล้วมันจะผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมว่า success case เนี่ยจะทำให้คนสนใจ เฮ้ยหน่วยงานนี้ก็ทำแล้วมัน work ว่ะพอมัน work หน่วยงานอื่นก็อยากที่จะมาทำนะครับ อันที่ 2 คือนอกจากเริ่มเล็ก ๆ แล้วอะผมอยากให้เราทำสม่ำเสมอ คืออย่าทำแบบไฟไหม้ฟางครับ ถ้าทำไฟไหม้ฟางคืออุ้ยเดือนแรกนะอัปเดตกันใหญ่อัปเดตกันใหญ่แล้วหลังจากนั้นก็งานยุ่งฉันไม่มีเวลากับมันหรอกแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ work นะยั่งยืนเนี่ยก็ต้องเต็มที่กับมันนะครับทำอย่างต่อเนื่องเนาะ ท่านนี้ชอบถามมาเรื่อง standard format นะครับ มีคำถามอยู่แบบนี้เรื่อยๆ เลยนะว่ามันมี format ไหม คือจริงๆ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มี format อะไรมากมายนะครับ ก็มี objective เขียนไปแล้วก็ key result จะกี่ข้อ แต่ไม่เยอะนะ ไม่เกิน 3-5 ข้อเนี่ยก็เขียนไปแค่นั้นเอง แล้วก็อัปเดตกันไปครับ นั้น format ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากมาย ถ้าอยากได้ format ที่ผมทำมาอันนี้ก็คือไอ้ OKR Weekly เนี่ยแหละ ไอ้ตัวที่ OKR Diary อะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ อันนั้นก็ได้นะ เผื่อท่านจะไปใช้ที่ทำงานหรือในองค์กรนะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ เพราะว่าฝากเขาจำหน่ายนะครับ อยู่ที่รายละเอียดอยู่ในเพจ Nopadol's Story นะครับ ท่านนี้ถามบอกว่า OKR ต่างจากการทำ corrective action หรือ A3 problem analysis อย่างไร ผมต้องเรียนแบบนี้ท่านอาจจะเป็นคำถามที่ specific สำหรับหน่วยงานท่านโดยเฉพาะ ผมไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง corrective action กับ A3 problem analysis นะครับคำถามนี้อาจจะตอบท่านไม่ได้ตรงๆนะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าท่านศึกษา OKR ท่านจะรู้ว่ามันต่างกันยังไงอะนะครับมันอันอย่าง corrective action เนี่ยพอจะเดาได้ว่ามันคือการกระทำเพื่อจะทำให้มันปรับปรุงให้มันดีขึ้น OKR ก็คงคล้ายๆแบบนั้น แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็น corrective action เสมอไปอะนะท่านนี้บอกว่า OKR เป็นการตั้งเป้าหมายในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อพัฒนาเป้าหมายนั้นๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เมื่อทำเสร็จสำเร็จแล้ว จะต้องใช้ไปได้ยาวๆใช่หรือไม่ จริงๆมันใช้ไปยาวๆก็ได้นะครับ คือมันไม่ได้มีข้อกำหนดว่า OKR เนี่ยจะต้องแบบพัฒนาเป้าหมายนี้เสร็จแล้วต้องเลิกเลย ไม่ใช่นะครับ หลายอย่างเนี่ยทำ OKR เสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อได้ยาวๆก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีกฎแบบนั้น ท่านนี้บอกว่าการตั้ง OKR สามารถตั้งแบบไม่มี target ที่ quantify ได้ไหมคะ คือไม่มีตัวเลขใช่ไหมครับ คืองี้ คือถ้าไม่มีตัวเลขเนี่ยเขาเรียกว่า activity based key result นะครับ เขียนได้มันเป็น milestone เช่น เราอยากได้อะไรนี่ล่ะ prototype ให้สำเร็จอย่างนี้ไม่มีตัวเลขนะ แต่เรารู้มันวัดได้ไงว่า prototype มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เราต้อง launch new product ให้เสร็จสิ้น ภายในไตรมาสนี้เราจะรู้ว่าเรา launch ได้หรือไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีตัวเลขแบบ เราจะทำให้องค์กรรักกันอย่างเงี้ยมันวัดไม่ได้ไงองค์กรรักกันวัดยังไงอะนะครับอย่างนั้นเราต้องหาวิธีการวัดเช่น employee engagement ต้องให้ได้เกิน 90%หรืออะไรอย่างเงี้ยนะท่านนี้ถามมาว่าควรทำอย่างไรหากต้องการให้การทำ OKR ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ในขณะที่กิจกรรมนี้ถูกกำหนดให้เป็นกิจกรรมเสริมไม่ใช่ first priority คำถามนี้ดีนะครับ เพราะเป็นคำถามชัดเจนว่า ท่านอาจจะเข้าใจหรือคนใช้ OKR จะเข้าใจผิดเลย อีก OKR ไม่ใช่กิจกรรมเสริมไม่ใช่ first priority นี่ก็ผิดหลักแล้วนะครับ OKR ต้องเป็นกิจกรรมหลักและต้องเป็น OKR ไม่ใช่กิจกรรมหลักอย่างนี้ OKR ต้องเป็น first priority ถ้าใคร OKR ไปใช้ว่าเอาเป็นว่าว่างๆ พวกเราค่อยทำนะ อย่างนี้ผิดแนวทางแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอบคำถามก็คือต้องปรับ mindset ใหม่อะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าก็มันเป็นกิจกรรมเสริมจะทำให้สำเร็จได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เป็น first priority เอาคนก็ไม่ทำนะครับ อย่างนี้ก็แน่นอนก็ถูกแล้วที่มันไม่สำเร็จอะ่ะ เพราะว่ามันไม่เป็น first priority ผมแนะนำเลยครับว่าเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจ OKR ใหม่ แล้วก็เซตให้มันเป็น first priority เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วมันไม่ใช่กิจกรรมนะ มันคือการตั้งเป้าหมาย กิจกรรมก็คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น อันนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามฮิตเนาะ การทำ OKR ของแผนกหนึ่ง ย่อมมีผลทำให้อีกแผนกที่เกี่ยวข้องต้องทำงานเพิ่มขึ้น ถ้าแผนกที่เกี่ยวข้องไม่ให้ความร่วมมือเพราะไม่ใช่ OKR ของตนเอง หรืออาจจะมองว่า ทำให้งานตัวเองเพิ่มขึ้น เราควรทำ OKR ข้อนี้ไหม และควรจัดการอย่างไรเพื่อให้รับความการร่วมมือ มันมีหลายหลายรูปแบบครับ รูปแบบแรกนะ คุยกันก่อน สมมุติผมตั้ง OKR ของแผนกผมแล้วผมรู้ว่าผมต้องไปขอความร่วมมือจากฝ่าย IT เพราะผมทำเองไม่ได้ ผมจะต้อง ตั้งเสร็จปุ๊บผมจะต้องเดินไปคุยกับฝ่าย IT เลยบอกว่าเฮ้ยไตรมาสหน้าเนี่ย เราอาจจะต้องขอให้ คุณช่วยมาทำเรื่องนี้ให้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น OKR ของผมนะ แต่ผมทำคนเดียวไม่ได้นะ คุณสามารถจะช่วยตรงนี้ได้ไหม คราวนี้ขึ้นอยู่กับฝ่าย IT ละถ้าฝ่าย IT บอกโอเคเลย งั้นเดี๋ยวผมเอาไอ้ที่คุณขอเนี่ยเป็น OKR ของผมเลย จบ อย่างนี้คือตกลงกันได้ ถ้าฝ่าย IT บอกเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ คืองานเทอม ไตรมาสหน้ายุ่งมาก แล้วก็ OKR ผมก็เป็นอีกเรื่องนึงอย่างนี้ท่านรู้แล้วว่าท่านอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือใช่ปะ ถ้าท่านรู้นี่รู้ก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆในตั้งไปแล้ว แล้วก็ระหว่างทางค่อยไปรู้นะอันนี้รู้ก่อน รู้ก่อนท่านจะทำยังไง ทางเลือกของท่านก็จะมีว่า ถ้างั้นเราเอาเฉพาะสิ่งที่เราทำได้ไหม ถ้าสมมุติว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ เราเลือกมุมที่ทำได้ แต่ปกติการเลือกแบบนี้มันก็จะทำไม่เสร็จอะ แล้วผลงานสุดท้ายมันก็ไม่ช่วยองค์กร ทางที่ดีกว่าคือคุยกับหัวหน้า บางทีเนี่ยเราอาจจะไปจัด priority ฝ่ายเราก็คิดว่านี่คือ priority ฝ่าย IT ก็คิดว่านี่คือ priority แต่ว่าในภาพรวมขององค์กรอะไรคือ priority กันแน่ เพราะว่าเงินเราจำกัด เวลาเราจำกัด คนเราจำกัด นั้นคุยกับหัวหน้าครับ หัวหน้าอาจจะฟันธงบอกว่า เฮ้ย IT ต้องช่วยเรื่องนี้ก่อน ไอ้ที่คุณจะทำ OKR หรือที่คุณคิดว่า เป็น priority ของคุณเนี่ย อันนั้นไปทำในไตรมาสที่ 2 ก็ได้นะ แต่อันเนี้ยช่วยฝ่ายนี้เขาก่อน เพราะว่าไม่งั้นไม่เสร็จเนี่ยเป็นเรื่องเลย ถ้าอย่างนี้ก็ตกลงกันได้ หรือเขาอาจจะบอกว่างานเราอ่ะจริงๆ รอไว้ก่อนก็ได้นะ ไตรมาสถัดไปค่อยทำก็ได้ IT ต้องทำอันนี้ก่อน เพราะเขาเป็น priority อย่างนี้เราจะได้เลือกได้ว่างานของเราเนี่ยอาจจะต้องทำทีหลัง นั้นพูดง่ายๆว่าไอ้นี้เขาเรียก horizontal alignment นะครับ คือมันต้องเชื่อมโยงกัน มันต้องช่วยกัน ถ้ามันเกิน 1 ฝ่ายนะครับ หรือทั้งสองหน่วยงานอาจจะมาจับมือกันทำ OKR ตัวเดียวกัน ก็ยังได้ แต่พูดประเด็นคือต้องคุยกัน อันเนี้ยที่ผมเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าในหลายองค์กรเนี่ยเวลาเขาบอกให้เอา present OKR ของตัวเองเนี่ย พอตัวเอง present เสร็จแล้วไม่จบไม่สนใจฝ่ายอื่นเลย คราวนี้ฝ่ายอื่นมา present เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวต้องขอความร่วมมือจาก IT IT นอนหลับอยู่ ไม่ฟังแล้ว เพราะว่าไม่สนใจ พอถึงเวลาเขามาขอก็เป็นประเด็นดิ อ้าวผมไม่มีเวลา อ้าวก็ถ้าคุณไม่มีเวลาทำไมคุณไม่บอกตอนผม present นะผม present ผมบอกแล้วผมต้องขอความช่วยเหลือจากฝ่าย IT ฝ่าย IT ก็หลับไม่สนใจ present อันเนี้ยต้องคุยนะครับว่าใครมันจะต้องลิงก์กับใครยังไง ต้องขอความช่วยเหลือกับใครยังไงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาอย่างที่ท่านถามครับ คือไม่ได้รับความร่วมมือ หรือในบางทีอย่างเคสเมื่อกี้นะ สมมุติว่า IT ยังไงก็ทำไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็น priority จริงๆ เราอาจจะต้องจ้างคนนอกอย่างเงี้ย เราก็จะมีทางเลือกทางออกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลย ถัดไปครับทำอย่างไรให้การทำ OKR กลายเป็นวัฒนธรรมในการทำงาน ทำอย่างต่อเนื่องอ่ะ ใหม่ๆมันจะขัดขัดหน่อยไม่เคยใช้ เอ๊ะจะทำยังไงให้มัน work ทำยังไงให้คนอิน ค่อยๆทำครับ แล้วท่านถามต่อเลยบอกว่า จะทำยังไงให้เป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมมันเหมือนนิสัยคนนะ นิสัยคนมันทำวันเดียวไม่เป็นวัฒนธรรมหรอก ผมว่าการให้ความรู้เป็นเบื้องต้นนะครับปลดล็อกให้คนเข้าใจว่า OKR ไม่ได้มาทำร้ายเขา ในทางกลับกันนะ มันอาจจะมาช่วยทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้น อันนี้จะช่วยเขาให้เขาเปิดใจได้กว้างขึ้น แล้ว ช่วงแรกๆนะบทบาทของคนที่เรียกว่า OKR Champion คือคนที่จะคอยผลักดันให้เกิด OKR เกิดขึ้นเนี่ยต้องทำงานหนักนิดนึง คืออัปเดตกันทุกสัปดาห์พูดคุยกันตลอดนะครับ มันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมในการทำงานในที่สุดเนาะ อีกคำถามหนึ่งนะครับ เป็นคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมมีอัปเดต Personal OKR ของผมนะครับ การตั้ง OKR ควรดูความตั้งใจของคนทำเป็นสำคัญ หรือควรยึดหลักตามความสมควรของผู้บังคับบัญชาคะ ตามหลักแบบ ideal case คือควรจะมาที่ความตั้งใจของคน แต่ว่าถ้ามันหลุดกรอบไป ก็ควรจะต้องตีให้มันเข้ามาในกรอบบางที ผู้บังคับบัญชาเองอาจจะต้องบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะที่คุณผมรู้ว่าคุณอยากทำเรื่องนี้ แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ OKR องค์กรเนี่ย คือมันพบกันครึ่งทางอ่ะผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่ bottom up 100%หรือมันไม่ใช่ top down 100%มันมาเจอกัน แต่ว่า ก็ระวังนะครับ เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ดี ถ้าสมมุติว่าเปิดโอกาสให้คนคิดแบบสเปซสปะ มันก็ไม่ตอบโจทย์ priority ขององค์กร แต่ในขณะเดียวกันถ้าผู้บังคับบัญชาสั่ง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 แกไม่ต้องคิดหรอกฉันคิดให้แก แรงจูงใจภายในก็จะไม่เกิด คนทำ OKR ไม่ได้ทำเพื่อประเมินผลอยู่แล้ว และถ้ามันไม่มีแรงจูงใจภายในเนี่ย โอกาสที่ประสบความสำเร็จ หรืออยากทำมันก็จะลดลงนะ ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามนะครับ คราวนี้ เรามาดู part ที่ 2 ของเรานะ ก็คือการอัปเดต Personal OKR ก็คือ OKR ส่วนบุคคลของผมนะ ตอนนี้เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะ ผมอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ Objective ข้อที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 4 ให้ครบ 120 เล่ม ตอนนี้อ่านไปได้ 123 เล่มแล้ว แปลว่าผมมีเป้าหมาย OKR รายปีเรียบร้อย แล้วไตรมาสนี้ก็บีทเรียบร้อย ผมมีนิดเดียวซึ่งไม่ได้ตั้งเป็นเป้านะ แต่ผมตั้งอยู่ใน Goodreads Goodreads เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ผมอัปเดตการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของผม Goodreads สะกดงี้นะ G O O D แล้วก็ R E A D Reads แล้วก็น่าจะมี S ด้วยมั้งนะครับ ก็ผมจะตั้งเป้านั้นเป้าย่อยไม่ได้อยู่ใน OKR ผมนะ คืออ่านภาษาอังกฤษให้ได้ 52 เล่มต่อปี อันเนี้ยอ่านไม่ทันเพราะว่าเนี่ยนี่เป็นผลของ OKR เลยนะครับผมสังเกต ปีที่แล้วหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะตั้งเป้าว่าผมจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้ได้ 52 เล่ม ผมอ่านได้ทุกปีติดกัน 5-6 ปีละ เพราะมันเป็นเป้าไงพอมันเป็นเป้าปุ๊บผมอ่านได้เลย แต่พอมาปีนี้ผมเปลี่ยนเป้าว่าผมนับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเหตุผลเพราะว่า จริงๆมันเป็นความรู้ทั้งนั้นน่ะทั้งไทยทั้งอังกฤษน่ะผมก็เลยนับทั้งคู่ พอนับทั้งคู่เนี่ย มันเอียงไปภาษาไทยเยอะ ผมอ่านหนังสือเนี่ยเกินแล้วภาษาไทย 120 กว่าเล่มแล้ว123 เล่มแล้ว แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้ยังต่ำกว่าเป้ายังประมาณ 20 กว่าเล่มเองนี่ปลายไตรมาส4แล้วนะจริงๆ 20 กว่าเล่มมันควรจะครึ่งปีควรได้แล้วอะตอนนี้ก็เลยพยายามแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะพยายามเอียงไปอ่านภาษาอังกฤษเยอะหน่อย ดูซิว่าจะได้ถึง 52 หรือเปล่า แต่ไม่ได้อยู่ใน OKR ผมนะ Key Result 1.2 เขียน paper ส่ง International Journal 2 paper ในไตรมาสนี้ทำได้ 30%อันนี้ยอมรับเลย ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน สัปดาห์หน้าพูดทุกสัปดาห์เลยสังเกตไหมนี่คือ awareness และนี่ก็คือความล้มเหลวอันหนึ่งเนาะว่าเออเราไปทำเรื่องอื่นแล้วเรื่องนี้แล้วก็ ไม่ค่อยได้แตะนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยจะหมดอยู่แล้วที่คิดว่าต้องทำ นั้นสัปดาห์หน้าน่าจะขยับจาก 30 ไปเยอะกว่านี้ Objective ที่ 2 ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ตีพิมพ์หนังสือ 2 เล่มในไตรมาสนี้ 1 เล่มออกมาแล้วนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สั้นๆ ตรงนี้นะครับ ชื่อ The Lost Skill เป็นของสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ ซึ่งท่านก็สำนักพิมพ์ก็ทำได้ผมชอบส่วนตัวเลยนะ อันนี้ลำเอียงป่ะไม่รู้เป็นหนังสือตัวเองนะครับ ผมชอบหน้าปกชอบทุกอย่างเลยครับ ยังไม่ตัวผมยังไม่เห็นรูปเล่มเลยนะ แต่เขาให้สั่งจองได้ทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ WeLearn ผมแชร์ไว้ในเพจ Nopadol's Story แล้วด้วยถ้าใครสนใจนะครับ สั่งแล้วรู้สึกกว่าเขาจะส่งในต้นเดือนพฤศจิกายน แต่เข้าใจว่าถ้าเกิดรีบสั่งตอนนี้น่าจะได้ส่วนลดนะครับ เข้าใจว่าแบบนั้นลองเข้าไป explore ดูสำหรับคนที่สนใจผมแชร์อยู่ในเพจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 1 เล่มจบแล้ว อีกเล่มหนึ่งอยู่ในมือของ สำนักพิมพ์อีกสำนักพิมพ์หนึ่ง อันนี้ยังไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่าเผื่อแบบ เขาอาจจะปฏิเสธก็ได้ไง ไม่แน่ไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าเล่มนั้นได้ตีพิมพ์ก็จะครบ 2 เล่มในปีนี้ ก็จะทำให้ผมได้ตีพิมพ์ปีนี้ 3 เล่ม เพราะว่าต้นปี พิมพ์ไปแล้วเล่มหนึ่ง Personal OKR Key Result 2.2 คนติดตามฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ 16,896 ดาวน์โหลดต่อวัน ขยับขึ้นมาจาก week ที่แล้วนิดนึงครับ 16,300 นะครับ ก็แค่นี้ก็เยอะมากแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แต่ก็ ที่มันได้เยอะมาไม่ใช่ไรท่านช่วยแชร์ ท่านช่วยบอกคนอื่นนะครับ หรือไม่ก็ท่านก็ช่วยฟังนะครับ บางทีท่านไม่ได้แชร์แต่ท่านก็ฟังนะ มันก็นับเป็นดาวน์โหลด Key Result 2.3 มีองค์กรใช้ OKR เพิ่มขึ้นอีก 6 องค์กร องค์กรนี้คือผมนับที่ผมเป็นที่ปรึกษานะครับ จริงๆ องค์กรที่ใช้ OKR เนี่ยมีเยอะแยะครับ แต่ผมจะเปิด รับสมัครโครงการที่เรียกว่า OKR Consulting Project เนี่ยรุ่นที่ 2 นะ รุ่นที่ 1 เปิดรับไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ดำเนิน ไปด้วยดีนะ ผม assume ทุกคนก็ดูจะ active แล้วก็ใช้ OKR กันได้อย่างถูกต้องนะ รุ่นที่ 2 เนี่ยประกาศแค่ประกาศตรงนี้ก็มีคนเข้ามาสมัครแล้วเรียบร้อยนะ ยังไม่ได้ลงเพจยังไม่ได้อะไรเลยนะ ตอนนี้1องค์กรแล้ว ว่าจะทำประกาศแบบเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อลอง inbox เข้ามา เพราะว่า ผมเรียนตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่ได้รับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ตอบโจทย์ท่านเป้าหมายของผมคือผมต้องขอคุยก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุยแล้วท่านต้องการอย่างอื่นเนี่ย ผมก็อาจจะไม่สามารถเป็นที่ปรึกษาท่านได้ ไม่ใช่หยิ่งอะไรครับ ผมจะแนะนำให้ท่านไปหาท่านอื่นดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่ผมทำคือ OKR เช่นที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมีคนบอกว่าอาจารย์อยากให้มาทำระบบการประเมินผลพนักงานจะได้ขึ้นเงินเดือนเขาได้อย่างยุติธรรม อย่างเงี้ยผมจะไม่ได้รับทำหนึ่งคือผมไม่ได้เป็นมืออาชีพเรื่องนี้ 2 คือ OKR ไม่ได้ถูกใช้ในเรื่องนี้ ผมจะทำเรื่อง OKR ถ้าท่านจะ OKR ไปใช้แบบนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับก็มีแล้วทำความเข้าใจกันได้ก็ดีครับ Objective ที่ 3 ครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมให้ได้ 1,000 กิโลเมตร อันนี้คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 4 นะ วิ่งมาได้อีกเป็น 777.5 กิโลเมตร อันนี้ถือว่าช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ลองดูครับ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็พยายามดีที่สุด Key Result 3.2 น้ำหนักตัวปลายไตรมาสนี้ 75 กิโลกรัม ตอนนี้อยู่ที่ 77.4 เพิ่มขึ้นนะ ไตรมาสสัปดาห์ที่แล้ว 77.2 นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 2 ขีดนะครับ 2 กรัมเอ้ย200 กรัมนะครับ Key Result สุดท้าย 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสมให้ได้100วัน ตอนนี้อยู่ไป 92 วันนะ100 วันนี่คือทั้งปีนะครับ ทั้งปี แต่ตอนนี้อยู่ที่ 92 วันนะสัปดาห์ที่แล้ว 91 ได้มาอีก 1 วัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ประชุมเยอะนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งปวงที่ผมบอกนะครับ คือ ผมต้องการทำแค่ว่าเป็นตัวอย่างเฉยๆครับ ท่านไม่ต้องรู้เรื่องราวผมก็ได้ครับ ไม่ได้มีประโยชน์หรอกเรื่องราวผมสำหรับท่านน่ะแต่ว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยอาจารย์ได้เริ่มทำ OKR เนี่ยเป็นเพราะว่าฟัง OKR Weekly ตอนที่อาจารย์อัปเดต OKR ของอาจารย์เองเนี่ยแหละ มันเกิดแรงฮึด วันก่อนผมนั่งคิดนะ คือผมว่าถ้าเราทำแบบนี้ตลอดอะ มันจะต้องได้นะ คือมันอาจจะไม่ได้ 100% ท่านเห็นไหมวิ่งผมก็วิ่งไม่ได้ ได้ตามเป้านะ หลายอันก็ยังห่างยังไม่ได้ตามเป้า แต่มันจะดีกว่าไม่ตั้งเป้าแล้วไม่ track อ่ะ นั้นท่านอยากได้อะไรนะ ท่านลองตั้งเป้าดูและ track คราวนี้เครื่องมือ ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบแล้วกัน เพราะว่าก็ไม่ได้อยากบ่อยพูดบ่อยครับ เดี๋ยวท่านจะรำคาญซะก่อนนะครับ แต่ว่ามันทำปีละครั้งอะครับ แล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาฟังทีหลัง แล้วท่านก็จะบอกว่าอุ๊ยไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย ผมเนี่ยแต่ก่อนเลยเล่าให้ฟังอันนี้เล่าให้ฟังเลย ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เขียนใส่สมุด ใส่ปฏิทินใส่อะไรอย่างเงี้ยว่า OKR ผมมีอะไรบ้าง แล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆ แต่ข้อเสียคือพออัปเดตแล้วบางทีตอนนั้นนะ ไม่ได้เก็บข้อมูลเดิม คือเขียนแล้วก็ทิ้ง แล้วก็พอสัปดาห์ใหม่ก็เอา OKR มาอัปเดตใหม่ แล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่เห็นความขึ้นขึ้นลงลงของเรา ความ progress ของเรา ตอนนั้นเนี่ย พูดอีกรอบก็ได้ครับ คุณกล้าสมุทวณิชเนี่ยทักเข้ามาบอกว่า อาจารย์ไม่ลองทำพวก OKR Diary เหรอที่มันจะ record ได้อะไรเงี้ย ผมก็ไอเดียดีแฮะ จริงๆผมทำดีกว่า ก็เลยไปคุยกับคุณเซ่นะครับ คุณพลอยที่เคยออกแบบไม่ใช่เคยอะปัจจุบันก็ถ้ามีงานออกแบบคุณพลอยก็ทำให้ผมตลอดนะออกแบบหนังสือออกแบบอะไรเนี่ย ผมก็เลยไปนั่งคุยกันว่าผมอยากทำ OKR Diary อะที่มันจะอัปเดต Point ตอนแรกคือทำเพื่อใช้คนเดียวนี่แหละ แต่แน่นอนพอมันจะเข้าโรงพิมพ์ใช่ไหมพิมพ์1 Copy ใครก็จะพิมพ์ให้ผมอะ ผมก็เลยบอกเอางี้ก็พิมพ์เท่าที่คิดว่าคนอื่นอยากได้ด้วยเผื่อจะไปใช้ ก็ทำมาเป็นประเพณีนะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว แล้วก็จะปกติจะทำเฉพาะช่วงตอนสิ้นปี เพราะว่ามันจะหมดไง อย่างเงี้ยจะหมด รูปแบบเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครเคยซื้อสะสมไว้อะ ก็อาจจะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ ถ้าซื้อสะสมไว้แบบอุ้ยปีที่แล้วซื้อไว้ 10 เล่มแล้วอาจารย์ใช้ได้อีก 10 ปีก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะรูปแบบเดิมๆแต่ว่าเปลี่ยนสไตล์นั่นเองเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย นะปีนี้เลื่อนมาทำเร็วหน่อยเพราะมีคนถามเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ผมออกหนังสือชื่อ Personal OKR นะครับก็เลยมีคนถามมาเยอะ ก็เลยบอกเอาละตุลาออกเลยแล้วกันนะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมีของเรียบร้อย แต่ปีนี้เนี่ยต่างจากปี 2 ปีก่อนหน้านั้น คือปี 2 ปีก่อนหน้านั้น ผมจะมีทีมงานของผมเองที่ช่วยจัดส่งนะครับ ปีนี้ให้กับทางสำนักพิมพ์อะไรเอ่ยช่วยทำให้เพราะนั้นผมจะไม่ค่อยรู้สต็อกเท่าไหร่ว่าเหลืออีกเท่าไหร่ จำหน่ายไปเรื่อยๆแหละครับ คือไม่ได้ซีเรียสครับ ถ้ามันยังไม่หมดก็บอกเขาช่วยจำหน่ายให้หน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆจนหมด แต่ถ้าหมดก็หมดนะครับ หมดแล้วแบบตอนหลังอาจจะมา โอ้อาจารย์ช่วยพิมพ์อีก 2 เล่มได้ไหมแล้วมันคงไม่ได้นะครับ เรียนตรงๆนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ถือโอกาสว่าเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ว่ามันยังมีอยู่ บางคนซื้อแบบเป็นล็อตเพื่อไปแจกพนักงานก็มี บางคนจะซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนให้กับคนรู้จักอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ใกล้ปีใหม่ไง sense ของการซื้อเป็นของขวัญอาจจะยังไม่เยอะ ก็ไม่รู้ครับ ท่านอาจจะรอใกล้ๆปีใหม่ค่อยมาซื้อก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันหมดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็คงมีครับ ก็ง่ายๆแบบนั้นเนาะแต่ point คือผมอยากให้ท่านซื้อและใช้อะ หรือซื้อไปให้คนที่ท่านคิดว่าเขาใช้อะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วไปทิ้งนะมันผมว่าอย่าซื้อดีกว่านะครับ เอาที่มันเป็นประโยชน์กับท่านจริง ๆ นะครับ โอเค หมดเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เช่นเดิมนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.